คุยกันวันเสาร์ช่วง saturdaytalk
คะคุณปอ
เชฟไอซ์คือน้ำหวานที่นำโนว์ฮาวมาจากทางอเมริกา
อืม อืม
นะครับ ปกติเราก็จะมีน้ำหวานที่คนไทยรู้จักก็คือเขียวกับแดง
ค่ะ
แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วิกฤตต้มยำกุ้งเราตกงาน
โอ้ช่วงนั้น อืม
ก็เลยด้วยความที่เคยอยู่ที่ฮาวาย ก็เลยลองทดลองนำสินค้าเข้ามาขายแต่เราไม่ได้มาขายเป็นน้ำหวาน
อืม
เรามาขายเป็นน้ำแข็งใส
ค่ะ
ครับ เราขายน้ำแข็งใส อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด สาขา
อืม
นะครับ ประมาณ ห้า ปี
ค่ะ
แล้วก็เราก็มาเปลี่ยนเป็นผู้ผลิตน้ำหวานบรรจุขวด
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะจากวิกฤต
ครับ
ฟองสบู่ตอนนั้นครั้งนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
เลยได้ไอเดียนำผลิตภัณฑ์จากอเมริกาคือที่ฮาวายที่นำเข้ามานี่มันเป็นตัวอะไรคะคุณปอ
ครับ ครับ เป็นหัวเชื้อครับ
หัวเชื้อหัวเชื้อน้ำหวานใช่ไหมคะอ่า
แล้วเขาก็จะให้สูตรหัวเชื้อน้ำหวาน แล้วเขาก็จะให้สูตรวิธีการผสมน้ำหวานมา
อืม
ว่าต้องมาทำอย่างไรบ้าง ถึงจะมีคุณภาพดี
อืม
จุดเด่นของตัวน้ำหวานที่เราทำตรงนี้ก็คือ
ค่ะ
ปกติน้ำหวานก็จะมีการใส่แป้ง
คือคือแป้ง
คือแป้ง แป้งเหนียว
ทำให้มันเข้มข้นขึ้นใช่ไหมอ๋อ
ทำให้เข้มข้นขึ้นเขาใส่แป้งเหนียว
ค่ะ
แป้งข้นๆ แล้วก็ใส่แป้งหวาน
อ่า
ทำสารที่ไม่ใช่ธรรมชาติ
อืม
ทำให้มันหวานมากขึ้นสามร้อยเท่า
อืม
สี่ร้อยเท่า แล้วก็ใส่วัตถุกันเสีย เราก็เอานโยบายตัวนี้มา เออ แล้วถ้าเกิดเราเป็นผู้ผลิตจะผลิตสินค้าดีๆให้กับผู้บริโภคได้อย่างไร
อืม อืม
นะครับ แล้วก็เลยเป็นคงคอนเซปต์ว่าเราต้องไม่ใส่พวกเคมีที่ พวกที่ไม่จำเป็นพวกนี้เพราะทางเมืองนอกอย่างเมืองจีนไต้หวันเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้คนที่นู่นเขาก็จะเริ่มกลัว เพราะว่าผู้ผลิตพวกนั้นจะชอบใส่เคมีเยอะ
อืมเดี๋ยวนะคะพอใส่ตรงนั้นแล้วมันก็ได้ความเข้มข้น
นะครับ พอเห็นโอ้น้ำหวานตัวนี้ข้นเหนียวดีจัง
โอ้ดูข้น นั่นคือหมายความว่าดีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อ๋อ
ใช่แต่จริงๆไม่ใช่ใช่พวกนี้กินนานๆ สิบปี สิบห้าปีมันเป็นมะเร็งได้
ค่ะมันสะสม
สะสมแต่มันไม่ได้เกิดส่งผลตั้งแต่ตอนปัจจุบัน
อืม ค่ะ
มันส่งผลตอนในอนาคต
อืม อืมนะแม้แต่เราก็อร่อยกันจังเลยอะ
นะครับ ใช่ฮะ นี่คือสิ่งที่เราเรามี
ผู้บริโภคไม่รู้
ไม่รู้
อืม
ตรงนี้เราเราไม่อยากทำตรงนั้นเลย ซึ่งแบบ
ค่ะ
แล้วเราก็ทำบรรจุขวดมาเมื่อปีสี่ห้านะครับ
อืม อืม
ตลาดตอบรับดีมาก
ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะตอนนั้นที่เอาเข้ามาขายน้ำแข็งใสก่อนเรามองตลาดน้ำหวานพวกนี้ไว้ยังไง เราเห็นความเป็นไปได้ไหม
เออเรามองตลาดความเป็นไปได้ของ
เออ
เราเห็นธุรกิจน้ำแข็งใสสมัยก่อนก็จะใช้ที่ใช้มือขูด
เออใช่ใช
เป็นรถเข็นถ้วยละห้าบาทนะครับแต่เรามาเริ่มเจ้าแรกเลยนะครับที่ซีคอนสแควร์
่ ค่ะ อืม
ขายวันแรกได้สองร้อยกว่าบาทถ้าเป็นคนอื่นก็ถอดใจละ
ค่ะ
แต่ผมเออไม่ใช่สินค้าผมขายได้แต่ผมต้องไปเปลี่ยนทำเลใหม่ผมย้ายไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตขายได้วันละหมื่นแค่ทำเลเปลี่ยนแค่นั้นเอง
อืม อื ม ไม่น่าเชื่ออืมอืม
บางครั้งไม่น่าเชื่อไหมฮะ สินค้าคุณไม่ใช่หมายความว่าเวลาผลิตสินค้าบางอย่างไปทดลองที่สองที่แล้วไม่สำเร็จคุณก็ท้อแท้
อืม อืม
คุณก็ต้องปรับปรุงหาทำเลใหม่หาวิธีการใหม่ๆ
อืม อ
ขึ้นืมานะครับ
มแต่ตอนนั้นความตอบรับดีปุ๊บกลับมามองที่ตัวผลิตภัณฑ์ตัวเองยังไง
เพราะว่าอย่างอยู่กับห้างเนี่ย
ค่ะ
อยู่กับห้างเขาจะมีการ rotate พื้นที่
อืม
มีการขึ้นค่าเช่ามีปัญหาผมก็มีปัญหาเรื่องพนักงานด้วยไม่ชำนาญเรื่องคุมคนยี่สิบเจ็ดสาขาคุมคนหลายสิบคนเยอะ
ค่ะ โอ้ยากนะบริหารคนนี่ยากนะอืม
บริหารคนยากมาก ก็เลยบอกว่าเปลี่ยนดีกว่าเราทำบรรจุขวดทำเป็นโรงงานแล้วทำส่งเขาดีกว่าหาตัวแทนจำหน่าย
อืม ค่ะ
แล้วเราก็เลยมาหาตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ส่งเราสบายกว่าเยอะเลยตอนนี้
อืม สบายกว่าเยอะใช่ไหมตอนนั้นในตลาดมีคนผลิตนี่หรือยังที่เป็นคนไทย
ไม่มีมีแต่เป็นที่คนไทยรู้จักแต่เราไม่เอ่ยชื่อนะครับที่เขาเป็นเจ้าใหญ่แล้วคุณภาพดีคนไทยเกิดมาก็รู้จักแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ตรงนี้แต่เราเป็นเจ้าแรกที่ผลิตด้วยขวดเพชร
อืม
ปกติจะเป็นขวดแก้ว
ขวดแก้วอืม
ที่ทุกตัวนี้เป็นขวดเพชรหมด
ค่ะ
นะครับ
นี่ประมาณนี้นะคะ
ก็ขวดพลาสติกอย่างดีเหมาะเป็นพวกฟู้ดเกรดบรรจุอาหารได้พวกนี้เราเป็นเจ้าแรกเลยที่ผลิต
อืม ค่ะอืม ซึ่งทำขึ้นมาปุ๊บแม้แต่ว่าเมื่อกี้ที่บอกใส่ทั้งแป้งใส่ทั้งสารให้ความหวาน
ใส่วัตถุกันเสีย
ใส่ทั้งวัตถุกันเสีย
ครับเราต้องมีสูตรไงฮะ
เรามีวิธีการยังไงอืม
อเมริกาเนี่ยเขา strict เรื่องพวกนี้มากเขาก็เราก็ได้สูตรดีๆมาจากอเมริกาแล้วเราก็ทำตรงนั้นต่อไปแต่พอถึงจุดหนึ่งเราทำตรงนี้ขึ้นมามีพวกผู้ประกอบการจากต่างชาติเข้ามาทำ
อืม อืม
ทำน้ำหวานมีเขามาแข่งกับเราโดยที่เขาใส่เนื้อเข้าไป
ค่ะ
ใส่เนื้อนิดหน่อยแล้วก็ใส่แป้งใส่วัตถุกันเสียเข้าไปคนไทยก็จะชอบเราก็เลยต้องมาผลิตตัวใหม่ตัวเชฟไอซ์พลัสขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะมาคาน
อืม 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 โอเคเริ่มต้นที่เชฟไอซ์ก่อนเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ใช่ เชฟไอซ์ทำน้ำแข็งใสได้เลยอันดับแรกนะครับแล้วก็ทำเครื่องดื่มได้ทุกชนิดคุณไปผสมโซดาผสมนม
ค่ะ อืม อืม
ผสมโยเกิร์ต
อืม
ทำค็อกเทล
เอาไปผสมได้ทุกแบบมีกี่รสชาติ
ทุกแบบ ตอนนี้มียี่สิบสามรสชาติ
ค่ะโอ้โหทลายคงไม่หมดเนาะก็คือผลไม้โดยรวม
ครับ ครับ หาผลไม้โดยรวมแล้วก็รสชาติแปลกๆพวกโคลารูทเบียร์ก็มี
อ๋อค่ะ
นะครับ
เป็นเหมือนหัวเชื้อถูกไหม
เป็นเหมือนหัวเชื้อครับ
อืมเอาไปผสมทีนี้
ครับจะเป็นลักษณะเดียวกับตัวนี้ concept คือ liqueur
อืม
liqueur คือเหล้าหวาน
เหล้าหวานค่ะอืม
แต่ของเราก็คือเหล้าหวานที่ไม่มีเหล้า
ที่ไม่มีเหล้าอืม
ใช่ลดต้นทุนในการทำค็อกเทลพวกโรงแรมต่างๆใช้ของเราเยอะเพราะของเราเนี่ยผสมมามาปุ๊บเหมือนกับเหล้าหวานเลยเหมือนกับการทำค็อกเทลกับมิกาเซ่
อืม ค่ะ อืม
สิงคโปร์สลิงไหมไทย
ค่ะ
เพียงแต่คุณต้องเติมเหล้าเข้าไปถึงจะกลายเป็นค็อกเทลที่มีเหล้า
อ่า แม้แต่ไอเดียคุณดีจังเลยคุณปอ
ครับ
นวัตกรรมที่มันเป็น ไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ครับตรงนี้ผม
โอ้
คำนึงถึงผู้บริโภคมากๆเป็นอะไรที่คอนเซ็ปต์มาทุกตัวสินค้าเราต้องไม่ใส่พวกนี้เลย
อืม ค่ะ ตอนนั้นตอนทำตอน เอ่อ ปีอะไรนะคะที่ผลิตตัวนี้ขึ้นมา
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
สี่สิบห้าตอนนั้นเปิดโรงงานหรือยัง
ครับ เปิดโรงงานเล็กๆเองเรามาเป็นบริษัท
เล็กๆอ่าค่ะ
เอส เอ็มอี เราเปิดโรงงานเล็กๆเป็นตึกแถว พวกนี้แล้วต่อมาเราก็พอปีประมาณเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเราก็ขยายโรงงานเพิ่มขึ้นแห่งที่สอง
ค่ะ อ่า
ที่บางบัวทองเป็นมาตรฐานขึ้นหน่อยใหญ่ขึ้น
ค่ะ อืมอืม
นะครับประมาณเกือบไร่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ประมาณพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้นเพื่อจะมาผลิตน้ำหวานตัวเข้มข้นมีเนื้อผลไม้
อืม อ่า คือตัวเชฟไอซ์พลัสตัวนี้ซึ่งเพิ่งน้องใหม่
เชฟไอซ์พลัส ครับ น้องใหม่
สามสี่ปี
ครับแต่พอเปิดปุ๊บน้ำท่วม
ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น อ๋อ
น้ำท่วมทุกแห่งที่ผมโดนทั้งบ้านสองหลังโรงงานสองแห่ง
ตอนนั้นเป็นไงมั่ง
เป็นยังไงบ้างเหรอครับก็ทำใจนะมีตั้งสติ
อืม
ผมรวบรวมเงินให้ได้ก้อนหนึ่ง
ค่ะ
รวบรวมเงินทั้งหมด ตั้งสติ
อืม
พอน้ำฟื้นฟู
ฟื้นฟู
หลังจากน้ำท่วมดีมาก อ่าเหมือนกับเราเคราะห์ร้ายไปแล้ว
เห็นไหม อ่า เราก็จะโชคดีละกราฟขึ้นตอนนี้
เคราะห์ดีเข้าไปใช่ ครับ
นะคะ อ่ะ เชฟไอซ์พลัส ความต่างของเชฟไอซ์พลัสกับเชฟไอซ์คือมีเนื้อผลไม้
มีเนื้อผลไม้แท้ๆนะครับอย่างตัวที่คุณถือนี่คือมะม่วง
อ๋อ มะม่วงค่ะ
ครับ คุณสามารถผสมน้ำกลายเป็นน้ำมะม่วงแล้ว
อ่า
ผสมโซดาคุณกลายเป็นน้ำมะม่วงโซดามีสูตรอยู่แค่ข้างในนี้นะครับ
มีสูตรอยู่นี้ด้วย สูตร สูตรอร่อยผสมง่ายอืม
ทำ ใช่ ผสมนมผสมโยเกิร์ตสำหรับสาวๆ
ค่ะ อ๋อ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ห้าสูตรในนี้ค่ะอืม
ห้าสูตรแต่มีมากกว่าห้าสูตรคุณทำสูตรได้เยอะมาก
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็แม้กระทั่งคุณเอาไปผสมน้ำสลัด ไปทำ dipping
ก็ทำได้ด้วย dipping อ๋อ
ทาทาขนมปังก็ได้
อร่อยด้วยโอ้หลากหลายจัง
นะแต่คนไทย หลากหลายมากไปทาขนมปังกินยังได้เลยตัวนี้
อืม ค่ะ เป็นแยมได้อ่า
อ่า
เป็น dipping ใส่ท็อปปิ้งอะไรก็ได้
ครับ
เอาไปผสมสูตรก็ได้
ใช่ อ่าคุณไปจิ้มเฟรนช์ฟรายคุณไปทำจิ้ม pretzel จิ้มขนมปังแครกเกอร์อะไรได้หมด
อ๋อ ค่ะ และที่สำคัญคืออย่างที่บอกนั่นแหละ ไม่ใส่ตัวแป้ง
ใช่ครับ
นะคะ ไม่ใส่สารให้ความหวาน สารเชื่อม และที่ชอบที่สุดคือไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ใช่ครับตรงนี้
อืม อันนี้สำคัญ
อยากให้คนไทยคำนึงถึงพวกสารพวกนี้ว่ามันเป็นสารที่ไม่จำเป็นแต่เป็นสารที่ทำให้เรารู้สึกว่าสินค้ามันมีคุณภาพมันมันมันก็เราหลอกมันหลอกลวงเรา
ค่ะ อืม อืม ต้องเปลี่ยนนะ นั่นคือสิ่งที่เราเข้าใจผิด
ครับ ใช่ครับ
อืม นะคะตัวเชฟไอซ์พลัสนี่มีกี่รสชาติ
ตรงนี้ ปัจจุบันมีห้ารสชาติแล้วเรากำลังจะขอใหม่อีกสองรสชาติก็คือสับปะรด
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ลิ้นจี่
ค่ะ
ลิ้นจี่นี่เอาเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
สุดยอด ยังไงคะค่ะ
ครับผมก็คือ อร่อยมากตัวนี้
อะไร
แล้วก็ผสมเครื่องดื่มเนี่ยเป็นน้ำลิ้นจี่ที่แบบเหมือนกับน้ำลิ้นจี่แท้ๆเลย
เหรอ หอมหวาน
หอมหวานแบบ
อ่า ตัวนี้อุ้ยเราเห็นเนื้อนะ
เรียกเราเรา
เราเห็น
เนื้อเยอะฮะ
ผสม เออ
ก็คือตัวเนี้ยเนื้อเยอะมากๆสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ข้างในนี้เนื้อเนื้อลิ้นจี่ทั้งนั้น
อืม คือสามารถเอาไปดัดแปลงกับเมนูต่างๆได้ ทั้งเมนูเครื่องดื่ม
ใช่ครับ
เมนูอาหาร เมนูของว่าง
เมนูอาหารก็ทำได้เมนูเบเกอรี่ก็ทำได้
ก็ทำได้
ใช่ครับ
อืม นะคะอ่ะ
แล้วก็อนาคตเรามีสินค้าที่เพิ่มขึ้นก็คือตัวนี้ที่เราอีกแบรนด์คือคาราเมลลี่
อีกหนึ่งแบรนด์คือ คาราเมลเล่
เป็นน้ำหวานที่ใส่กาแฟ ปกติเราทาน
อาแทนน้ำตาล
กาแฟจะใช้น้ำตาลถ้าใช้ตัวนี้กาแฟคุณหอมขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะชงด้วยกาแฟขวดหรือกาแฟสด
อืม อืมอืม
คุณใช้ตัวนี้เข้าไปนะครับ กาแฟคุณปกติ แค่กินมีความหวาน แต่ตัวนี้จะมีหวานหอมขึ้นมากินแล้วชื่นใจกินง่ายกาแฟคุณจะแบบที่เคยขมมันก็จะไม่ขม
อืม
แล้วมันจะมีความหอมหวานช่วยคุณแบบ ไม่ต้องใช้นิดเดียวเองฮะ
เออ ค่ะ
ใช้ตามความชอบของคนว่าคุณชอบหวานเท่าไหร่หนึ่งช้อนชาสองช้อนชาแล้วแต่ความชอบของคุณ
อืมอื
ง่ายมาก
ม
แล้วก็ทำสูตรเป็นกาแฟใส่เหล้าใส่อะไรแบบได้เขาประยุกต์ได้เยอะ
นะ เออ ประยุกต์ได้เยอะนะคะแต่ว่า
ครับ
ตัวธุรกิจสินค้าต่างๆของคุณปอเนี่ยมันต้องไปอยู่ในร้านที่เป็นเหมือนร้านผู้ประกอบการร้านเครื่องดื่ม
ร้านเครื่องดื่มร้านผู้ประกอบการใช่จะมีผู้บริโภค
นะแต่เข้าไปที่ไหนเห็นเห็นแบรนด์นี้รับรองนะปลอดภัย
ของดีปลอดภัย
ของดีสุขภาพได้ไหมเพราะว่าไม่ใส่วัตถุกันเสียอืม
ครับผม ของคนไทยแล้วก็ทำเพื่อคนไทย
ค่ะ
นะครับ ตรงตรงจุดนี้เลย
อืมแสดงว่าลูกค้ามีตอนนี้มีหลากหลายกี่ประเภทยังไงบ้างร้านอาหาร
ลูกค้าส่วนใหญ่เราก็จะเป็นลูกค้าที่เอาไปใช้อีกทีเป็นผู้ประกอบการไปขายให้กับผู้บริโภคอีกทีหนึ่งแต่ปัจจุบันเรากำลังจะทำสินค้าตัวหนึ่งเหมือนกับก็คือเอาตัวเนี้ยเอามาต่อยอดใหม่เพราะมันข้นมากเราจะทำเป็นแยม
ค่ะ อืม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  ค่ะ อ๋อ
แยมจริงๆเลย แล้วก็บรรจุหลอด
ค่ะ
กำลังจะออกมา
บรรจุหลอดหมายถึงว่าบีบเป็นหลอดยาสีฟันเงี้ยเหรอ
บีบหลอด ใช่คุณแบบ
อ๋อสะดวกนะเออ
สะดวกเวลาทานขนมปังในรถกินขนมปังในรถหิวๆไปไปแคมปิ้งไปอะไร
เก๋ด้วย หยิบขึ้นมานึกว่าจะแปรงฟันไม่ใช่
หยิบขึ้นมา มัน
แยมอ๋อ
แยมกินได้เลย
กินได้เลยนะคะ
สินค้าตัวใหม่ของเรากำลังจะออก
อืมแต่ผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆของทางคุณปอเนี่ยก็ไม่ได้คิดค้นคือร่วมกับสถาบันอืมอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ เราเริ่มต้นเราขอทุนจาก บี โอ ไอเราได้ทุนมาหนึ่งล้าน
ค่ะ
แล้วก็ทาง บี โอ ไอ ส่งเราไปที่สถาบันพระจอมเกล้าลาดกระบัง
คิดค้นตัวนี้
คิดค้นตัวนี้พวกที่เกี่ยวเรื่องผลไม้ทำยังไงผลไม้เนี่ยมันมีปัญหาต้องใช้วัตถุกันเสีย
อืม ค่ะ
เพราะมันเก็บได้ไม่นาน
อืม อืม
เราต้องคิดค้นวิธี หลายๆอย่างนะฮะมันจะมีกรรมวิธี
ถนอมอาหารรักษาไว้อืม
ถนอมอาหารยังไงใช่ มันมีวิธีเยอะตั้งแต่ร้อนหวานเย็นเลยต่างๆเนี่ยมันต้องต้องจากน็อกเชื้อฆ่าเชื้อทั้งร้อนทั้งเย็น
ค่ะ อืม อืม
เยอะฮะขั้นตอนมันจะเยอะมาก
อืม แต่วันนี้เราสำเร็จละ
ครับสำเร็จแล้ว
สำเร็จละนะคะ
เราก็ภูมิใจด้วยสินค้าเราเนี่ยไม่มีวัตถุกันเสียเลย
ค่ะทีนี้เราส่งต่อความสำเร็จนี้ไปสู่ผู้บริโภคโดยผ่านผู้ประกอบการทั้งหลาย
ใช่ครับ
ทั้งกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยตรงนี้อาจจะเป็นร้านอาหารหรือผู้ประกอบการรายย่อยตรงนี้เรามีวิธีการทำธุรกิจกับเขายังไงคะ
ครับ เอ่อตอนนี้เรามีช่วงโปรโมชั่น
อืม
ธุรกิจ ลงลูกค้าลงทุนแค่ สามพัน บาท
ค่ะ
อย่างเช่นร้านนี้ ที่เป็นร้านอาหาร นะครับลงทุน สามพัน บาทได้ชุดอุปกรณ์ประมาณ ยี่สิบสี่ ขวด
อืม
พร้อมอุปกรณ์กระบอกเชคนะครับสูตรสอนสูตรให้ฟรี
อืม
สำหรับคนที่มีร้านค้าแล้วเอาไปเสริมในร้านอาหารเพิ่มเมนูต่างๆของเครื่องดื่มให้มากขึ้นแต่สำหรับคนที่ไม่มีหน้าร้านเลยเรามีชุดโปรโมชั่น
ค่ะ
หกพันเก้าร้อย มีเคาน์เตอร์มีถังน้ำแข็ง
อืม
มีมีแก้วให้คุณครบเลย หกพันเก้าร้อย คุณสามารถไปขายที่ตลาดนัด นะครับ
แสดงว่าคุณปอทำให้ เกิดรายได้เกิดขึ้นได้ให้มีอาชีพเกิดขึ้นอืม
เกิดรายได้ขึ้น มีอาชีพเกิดขึ้นได้นะครับคุณต่อเรามานะฮะเรามีเงื่อนไขคุณเลือกสองล้านสองสองแบบแบบแรกก็คือลงทุน สามพัน สำหรับคนที่มีร้านอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับไม่ต้องไปลงทุนเคาน์เตอร์เขามีเคาน์เตอร์อยู่แล้วแต่คนที่แบบยังไม่มีอาชีพเลย
อืม อยากหาอาชีพทำอืม
นะอยากไปขาย หน้าโรงเรียนขายที่ตลาดนัดนะครับลงทุน
ค่ะ
หกพันเก้าร้อยบาทรับประกันคุณได้เครื่องดื่มอร่อยๆอย่างนี้อย่างเช่นนมกล้วยสตรอเบอรี่มะนาวโซดา
อืม แบบนี้ อ่า อันนี้เก๋นะอย่างแบบว่าไปเกาหลีนิดนึงต้องกินนะนมกล้วยเนี่ย
นมกล้วยแบบ เกาหลีนะฮะ ลองทานผมยังไม่ได้ทานเลยตัวเนี้ยฮะ
อ๋อ <laughs> โอเค
เป็นนมกล้วยแบบเกาหลีเลยแล้วผมขายดีมากนมกล้วยตัวนี้
โอ้ เดี๋ยวนะอันแรกเลยหอม
หอม
อืม หอมเลยค่ะ
แล้วก็ทำง่ายมาก จากนมกล้วยคุณมาใส่กาแฟเป็นนมกล้วยกาแฟนมกล้วยช็อกโกแลตนมกล้วยโอวัลติน
อ๋อ รู้สึกว่ากล้วยเยอะด้วยอ่ะเออ
กล้วยเยอะกล้วยทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม
ผลไม้แท้
สุดยอดอันนี้อร่อยอร่อยค่ะแต่เมื่อกี้ฟังแล้วนิดนึงแก้วเชค
ๆครับ
ค่ะคือ
แก้วเชฟเป็นเรา ทำมาเพื่อลูกค้าให้สะดวกปกติลูกค้าต้องไปซื้อกระบอกเชคซึ่งมันจะราคาแพง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับใบละสามสี่ร้อยสี่ห้าร้อยแล้วแต่คุณภาพของเราเนี่ยทำแถมให้คุณกับผลิตภัณฑ์ตรงนี้
อืม เออนะคะเดี๋ยวอ่ะฝากไว้
ครับ
คุณปอมีอะไรฝากคุณผู้ชมไหมคะสำหรับผู้ที่มองหาธุรกิจอะไรแบบนี้
เออเราอยากฝากสินค้าของคนไทยนะครับซึ่งเราตั้งใจทำ
ค่ะ
คุณภาพดีจริงๆนะครับเราไม่ใส่พวกวัตถุกันเสียไม่ใส่แป้งตรงนี้เราคือถ้าเกิดเราไปบอกว่าไม่ใส่ ซี เอ็ม ซี พวกนี้ลูกค้าจะไม่รู้จัก
อืม
ผู้บริโภคอาจจะไม่รู้จักแต่คือเราไม่ใส่แป้งเหมือนกับเจ้าอื่นไม่ใส่สารให้ความหวาน นะครับไม่ใส่วัตถุกันเสีย
อืม
อยากฝากสินค้าดีๆให้อยู่ในใจของผู้บริโภคคนไทย
คุณผู้ชมคะฝากไว้นะคะไอเดียดีๆแบบนี้จากคนไทยเราเองดีใจจังค่ะที่มีคนไทยคนหนึ่งแบบนี้คิดสินค้าดีๆมีคุณภาพให้คนไทยเรานะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณปอนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ